ทรายจะมา detox ร่างกายตัวเองนะคะ โดยการที่ไม่ทานอะไรเลย นอกจากน้ำผักผลไม้ 3 วันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้กินยากอ่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทรายทำคลิปงดน้ำตาลไป 14 วันนะคะทรายก็ได้พูดไว้ว่าทรายจะให้รางวัลกับชีวิตเนาะ แล้วทรายก็ไปให้รางวัลกับชีวิตมา ทุกคน 3 วันติดนะคะ หมูกระทะ บุฟเฟ่ปิ้งย่าง เนื้อย่างเอ่ย ก็น้ำหนักตอนนี้ก็กลับมาเป็น 62 นะคะ แต่ก็คือไม่ถึงเท่าเดิมเนาะ คราวที่แล้วมัน 62.8 แต่ตอนนี้มัน 62.0 แล้วทรายรู้สึกว่า กินพวกน้ำจิ้มพวกอะไรอย่างเงี้ยไปเยอะพอสมควรนะคะ รู้สึกว่าแบบตัวบวม น้ำหนักขึ้นด้วย เหมือน 14 วันนั้นที่ทำมานี่แบบน้ำหนักไม่ได้ช่วยอะไรน่าจะผิวอย่างเดียวนะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาทำ challenge ใหม่นะคะ ก็จะเป็นการที่ไม่กินข้าวเลย เห็นหลายๆคนทำกันนะคะ เป็นการ detox ตัวเองนะคะ เพื่อล้างสารพิษในร่างกายเนาะ ก็คือการกินน้ำผักผลไม้อย่างเดียวนะคะ ไม่กินอย่างอื่นนอกเหนือจากน้ำผักผลไม้เลย ก็จะลองทำดู เห็นเขาทำกันประมาณ 3 วันนะคะทรายก็ว่าตอนแรกทรายก็คิดจะทำ3วัน แต่ทรายคิดว่าแบบบางทีอาจจะยังน้อยไปหรือเปล่าสำหรับเราที่แบบร่างกายผ่านสมรภูมิรบมาเยอะ ก็เลยตั้งใจจริงๆอยากจะทำทั้งหมด 5 วันนะคะ แต่เดี๋ยวรอดูก่อนเนาะว่า3วันแล้วเอ้ยเป็นลมหน้ามืดไปแล้วอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ใจจริงอยากทำทั้งหมด 5 วัน ก็ไปแอบสืบราคาพวกน้ำผักผลไม้ที่เขาสกัดเย็นเป็นแบบคอร์สมาแบบว่า 3 วันมีจัดมาให้เลยอะไรเงี้ย แต่ทรายแอบเห็นว่าแบบราคาสูงมาก คือแบบเกือบ 5,000 3 วันทุกคนทรายก็เลยคิดว่าจะทำเอง จะไปหาสูตรมาแล้วก็จะมาทำนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรที่แบบทำง่ายๆ ซื้อผักผลไม้ตามตลาดมา แล้วก็เอามาปั่นทุกคน แค่มีเครื่องปั่นก็ทำได้ ไม่ต้องมีไอ้เครื่องสกัดเย็นอะไรอย่างนั้นก็ได้ เพราะทรายก็ไม่มีเนาะ ทรายมีแต่เครื่องปั่นอะไรเงี้ย ก็เป็นการลดคอร์สลงมา ทรายคิดว่ามันน่าจะถูกกว่าแบบนั้นเยอะพอสมควรเลย ไปซื้อวัตถุดิบกัน แล้วเดี๋ยวประมาณเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ
ซื้อของกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเสาวรส แอปเปิ้ลเขียว บีทรูทนะคะ ปรากฏไม่ลงโถ
เสร็จมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 สีเนาะ เขียวแดงเหลืองนะคะ ก็ทรายก็จะทำไว้เพื่อกินได้ทั้งวันนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่อิ่มก็เพิ่มปริมาณขวดได้นะคะทรายเห็นเขากินกันแบบ6ขวดอะไรอย่างเงี้ย นี่ทรายก็ลองทำมาแรกๆก่อน3ขวดนะคะ เดี๋ยวก็จะมากินกันเลย1ขวดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของ แอปเปิลเขียว กีวี แล้วก็มะนาวนะคะ กลิ่นแบบ กีวีผสมแบบเขียวๆแอปเปิลมั้ง มันข้นมากอะทุกคนเห็นปะ ถ้าใส่น้ำไปน้อยอะ อันนี้ก็เลยน้อยกว่าชาวบ้านเขา มัน คือแอปเปิลเขียวมันก็เปรี้ยวอยู่แล้ว ใส่ก็ใส่มะนาวไปด้วยใช่ไหม มันก็เปรี้ยวๆอะ กินได้แต่แบบข้นมากทุกคน ขวดแรกผ่านไปค่ะ เดี๋ยวมาดูมื้อต่อไปเนาะ นี่ทรายก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ อยากจะบอกว่า มันไม่เชิงหิวอะ แต่มันแบบท้องร้องอยู่ตลอดเวลา แล้วก็แบบเวียนหัว ไม่มีแรง ง่วง อยากนอน อะไรประมาณเนี้ย อันนี้นะคะ ก็เป็นขวดที่2ของวันนี้เนาะ ก็จะมีเป็นอะไรบ้างนะ แตงโม แก้วมังกร แล้วก็โกจิเบอร์รี่นะคะ โกจิเบอร์รี่ที่เป็นแบบ superfood เลยเนาะ แล้วก็ใส่ไปด้วย ในโกจิเบอร์รี่มันจะมีแบบกลูโคสอะ มีความหวานทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราอะไม่ต่ำจนเกินไป ทำให้เรา ไม่รู้สึกอยากกินของจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่รู้จะช่วยได้ไหม ลองดูว่าจะไม่หิวจุกจิกจริงหรือเปล่า นะคะ อันนี้ทรายยังไม่ได้ชิมตอนปั่นนะ กินเหมือนแตงกวา แต่จริงๆมันคือแตงโมอะ ใส่เปลือกลงไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นความหวานที่แบบ บอกไม่ถูกอะ ก็กินได้แหละ หวานแบบปลาแรมปลาแรมแบบแตงโมผสมแก้วมังกร แต่ด้วยความที่มันมีเม็ดแก้วมังกรเยอะไงทุกคน เวลาปั่นไปแล้วมันก็จะแบบเห็นไหม เห็นไหม <laughs> มันจะมีความเป็นแบบดำๆ แล้วก็มีโกจิเบอร์รี่ด้วยเนาะ มันก็จะเลยแบบ มีความแบบไอ้นี่หน่อย แต่ก็ไม่ได้ข้นเท่าขวดแรกที่ทรายกินไปนะคะ ขวดแรกนี่คือกีวีกับแอปเปิลเขียวนี่คือแบบอาจจะเป็นเพราะใส่น้ำน้อยด้วยอะ แบบข้นมากเลยนะคะ มันมีความจุกเหมือนกันอะเหมือนกินน้ำเปล่าขวดหนึ่งอะทุกคน แต่ต้องกินทีเดียวให้หมดอะ มันก็แบบมีความจุก แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้อิ่มนะ หมดแล้วนะคะ ขวดที่2 ทรายก็ยังเหลืออีกขวดหนึ่งที่ปั่นไว้เนาะ น่าจะเอาไว้กินแบบ มืดๆหน่อยเนาะ พี่ทรายก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมมา1ขวดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดสุดท้ายของวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สับปะรด แล้วก็แอปเปิลเขียวนะคะ แล้วก็มะนาวเนาะ ก็มากินกัน วันนี้ก็ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เนาะ วันแรกผ่านไปแล้ว ตอนนี้ ที่บ้านกำลังกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย เราก็หิวมากจ้า กลับบ้านนอนค่ะ สวัสดีเช้าวันที่2นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่ามันทรมานเหมือนกันเนาะ เช้านี้ทรายตื่นมาทรายออกไปถ่ายรูปมารู้สึกว่าแบบ โดนแดดโดนลมนิดเดียวก็แบบเวียนหัวนะคะทุกคน แล้วแบบไม่มีเรี่ยว <laughs> ไม่มีแรง แล้วเมื่อคืนกลับไปนอนแล้วคือแบบท้องร้องกอกกอก <laughs> แล้วก็รีบข่มตาให้หลับนะคะ เดี๋ยวเช้านี้ทรายก็จะไปเตรียมผลไม้แล้วก็มาปั่น smoothies กันนะคะ วันนี้ทรายก็ปั่นมาทั้งหมด4ขวดนะคะ ไม่รู้ว่ากินวันนี้หมดไหม หรือถ้าเหลือก็กะว่าจะไว้พรุ่งนี้เช้า เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าทรายจะแบบจะเตรียมจะนู่นจะนี่อะไรเงี้ย มันก็สายเงี้ย ก็เลยแบบปั่นเผื่อไว้นะคะ แต่ถ้าทานวันนี้หมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปั่นใหม่ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ตอนเช้า วันนี้ก็มีทั้งหมด4สูตร 4สีเลย มื้อเช้านี้จะทานสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะ แอปเปิลเขียวนะคะ สับปะรด ผักกาด อะไรเขาเรียกอะไรวะ ผักกาดแก้วอะ ผักกาดหอมอะ ที่เอาไว้แต่งจานอะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ ไม่ใช่โหระพาดิสาระแน่ โอ้ ก็ได้อยู่มั้ง แต่แบบมีกลิ่นเขียวๆหน่อย แต่คือรสชาติมันก็จะแบบ เปรี้ยวๆสับปะรดกับแอปเปิลเขียวอะ ขวดแรกของวันนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดี ขวดที่2นะคะ เที่ยงครึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็น แครอทมะม่วงสุกนะคะ แล้วก็ส้มเนาะ สีแบบสวยงาม มีความแบบข้นพอสมควรเลยนะ มะม่วงสุกไง มันก็จะมีความแบบ ไอ้นี่หน่อย จะหมดแล้ว สูตรนี้มีความรู้สึกว่ากินง่ายเนาะ อารมณ์แบบน้ำส้มอะ แต่แบบข้นๆหน่อย
แล้วก็เรื่องกินอะไรที่แบบคอเลสเตอรอลสูงๆอะไรพวกนี้ครับไม่ค่อยเยอะ
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ซายก็ไปออกกำลังกายมาเนาะ รู้สึกว่าแบบออกไปแค่แป๊บเดียวเลยทุกคนมันไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็น ขวดที่2นะ ไอ้ขวดที่3นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ แอปเปิลแดงกับแอปเปิลเขียวนะคะ แล้วก็สับปะรด แล้วก็เมล็ดเจียนะคะ เขาบอกเมล็ดเจียจะช่วยทำให้อยู่ท้อง <laughs> แล้วก็มารอดูกันเนาะ อันนี้เห็นทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีความแบบข้นมากเลยเนาะ หรือว่าเมล็ดเจียมันไปอืดแล้ว เพราะเราทำไว้ตั้งแต่เช้า หมดนะคะ มันแบบเห็นปะมันมีความแบบข้นมากค่ะทุกคนเลยกินนานมากขวดนี้ โอเคค่ะ วันที่2ก็ผ่านไปเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะทรายก็ได้ผลสรุปแล้วเนาะว่าเราจะทำแค่3วันนะทุกคน เนื่องจากแบบทรายนอนทั้งวันเลยอะทรายแบบไม่มีแรงแล้วแบบเอะอะเอะอะอะไรก็ง่วงอะทุกคน แล้วก็แบบจะนอนอะมันเหมือนมันพอร่างกายมันเหมือนมันรู้ว่าเราแบบไม่มีพลังงานอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนชัตดาวน์มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะกินเป็นขวดที่ปั่นไว้เมื่อวานนะคะ ที่ทรายปั่นไว้4ขวดแล้วเหลือขวดหนึ่งไว้กินมื้อเช้า เพราะบางทีทรายแบบกว่าจะมาปั่นกว่าจะอะไรมันสายแล้วเนาะ ก็เลยปั่นเผื่อไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปั่นเพิ่มสำหรับวันนี้กันอีกสัก 2-3 ขวดนะคะ เดี๋ยวมื้อเช้านี้ก็กินกันเลยเนาะ ก็จะเป็นบีทรูทนะคะ แล้วก็เสาวรส แล้วก็แครอทนะคะ สีแบบสวยงามมาก ดมก่อน กินเสาวรสแบบนำเลย อันนี้ใส่แอบใส่เกลือไปด้วย เพราะคิดว่ามันน่าจะเปรี้ยว ก็เปรี้ยวแหละ พอใส่เกลือเข้าไปก็ตัดรสได้หน่อยนึง
นี่ก็จะกินเป็นน้ำมะพร้าวเพียวๆเลยนะคะสดๆจากลูก
มื้อเที่ยงนี้นะคะ เนื่องจากทราย กล้วยปั่นกับอะโวคาโดกับนมอัลมอนด์ มันเลยมีความข้นแต่เลยไม่ได้ใส่ขวดนะคะ ดูดิ มันข้นแบบ ไอ้นี่เลยอะ แล้วก็จะใส่เมล็ด เจียลงไปด้วยนะคะ ไอ้นี่นิดนึง แอบกินยาก ต้องแบบกลืนกลืนกลืนอะ อันนี้กินยากอะ ขนลุกแล้วอะ ไม่ไหวอันเนี้ยได้แค่นี้แหละ มันไม่อร่อยเลยนะคะที่ใส่ไปปั่น ใหม่แล้วกัน อันนี้ก็จะมีเป็น ส้ม สับปะรด แอปเปิ้ลเขียว แครอทนะคะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีประมาณนี้นะคะ กินง่ายกว่ากันเยอะเลย มื้อเย็นนี้นะคะทรายก็จะทานเป็น อันนี้เรียกว่าเป็นขวดสุดท้ายของ challenge นี้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นสูตรเดียวกับเมื่อตอนเที่ยงที่ทรายทานไปครึ่งขวดนะคะ ก็จะเป็นส้ม สับปะรด แครอท แอปเปิ้ลนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ทานง่าย อร่อย อะโวคาโดกับกล้วยแบบตาย ตายไปเลย ทานไม่ได้ หมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่ก็จะมาสรุปโดยละเอียดให้ฟังกันอีกทีแล้วกันนะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ผ่านมาแล้วนะคะ 3 วันเนาะ เดี๋ยวทรายก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาเรื่องสุขภาพร่างกายอย่างแรกเลยละกันว่า 3 วันที่ผ่านมาเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็คือความรู้สึกทรายเลยนะ คือ ทรายอ่อนเพลีย ทรายไม่มีแรง ทรายรู้สึกว่า ทรายขับรถทรายก็ง่วงนอนอะ ทรายแบบทำอะไรก็อยากจะนอน รู้สึกไม่มี energy ไม่สดใส รู้สึกอย่างนั้นนะคะ แบบว่า เหมือน3วันมานี้เราแบบไม่อยากทำอะไรอะ อยากอยู่เฉยๆ อารมณ์เหมือนร่างกายมันขาดพลังงาน แล้วมันก็แบบอยากจะชัตดาวน์ตัวเอง อยากจะนอน อยากจะนอน ง่วงบ่อยมากนะคะ 3 วันที่ผ่านมา ตอนแรกที่ทรายตั้งใจจะทำ5วันอะ ทรายก็อยากจะทำ5วันจริงๆ แต่พอเรารู้สึกว่าเราผ่านมา2วันแล้วเรา ไม่มี energy เลย เราทำอะไรอย่างอื่นไม่ค่อยได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยลองแค่3วันละกันเพราะเห็นที่คนอื่นๆทำเนี่ยเขาก็ทำกันแค่แบบ3วัน5วันทรายไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำกันอาจจะเป็นเพราะว่ามันนานเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยทรายก็ไม่แน่ใจสรุป คลิปนี้ทรายก็ทำมาทั้งหมด3วันนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่ทรายจะทำคลิปเนี้ย ทรายอ่ะก็ไปกินมาเยอะพวกของแปรรูปพวกน้ำจิ้มต่างๆซึ่งในพวกนั้นอ่ะมันจะมีพวกผงชูรสเยอะมีสารต่างๆมันก็ทำให้ตัวเราอ่ะบวมน้ำหนักทรายอาจจะขึ้นไม่เยอะแต่ทรายรู้สึกได้ว่าตัวเราอ่ะบวมน้ำหนักทรายก็คือขึ้นไปประมาณ 62.00 เนาะแล้ววันนี้ผ่านมา3วันน้ำหนักทรายก็ลงไปเหลือ 60.1 ก็ตีไปลงไปประมาณ2กิโลนะคะคือน้ำหนักทรายอ่ะมันก็จะสวิงอยู่ประมาณเนี้ยแต่มันจะรู้สึกได้ที่ตัวเราว่า มันบวมกับตอนเนี้ย3วันที่ผ่านมาทรายรู้สึกเลยว่าตัวทรายอ่ะมันแฟบลงทุกคน มันเหมือน2กิโลที่หายไปเนี่ยมันเป็นน้ำมันไม่ใช่การลดน้ำหนักอะที่หายไปเนี่ยมันคือน้ำมันไม่ใช่ไขมันนะทุกคนคือวิธีนี้จะต้องพูดก่อนเลยว่ามันไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนักแต่มันเป็นการ detox สารพิษในร่างกายเราใครที่แบบ ทานของแปรรูปมาเยอะพวกน้ำจิ้มอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้ตัวเราบวมน้ำนะคะทุกคนพอเราได้มา detox อย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวเราแฟบลงนะคะมันไม่ได้เรียกว่าการลดน้ำหนักหรอกเพราะว่า2โลที่หายไปเนี่ยน่าจะเป็นน้ำในร่างกายเรามากกว่าเพราะเราแบบไม่ได้กินอะไรอย่างอื่นเลยเนาะ ก็อยากจะขอเตือนคนที่อยากจะทำเหมือนทรายนะคะแนะนำว่าให้เตรียมความพร้อมร่างกายให้ดีๆเนาะเพราะว่าที่ทรายทำอ่ะวันแรกทรายมีแบบ วืบเหมือนกันนะทุกคนมีความแบบขึ้นบันไดแล้วเซอ่ะมันหน้ามืดมันเวียนหัวนะคะก็ ใครที่คิดว่าจะทำวิธีนี้เป็นเพื่อการลดน้ำหนักทรายคิดว่าไม่ควรแต่ถ้าเราจะทำเพื่อ detox ร่างกายล้างสารพิษตัวบวมๆให้มันแฟบลงอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะคะแต่ทรายเน้นเลยว่าไม่ควรเกิน3วันเนาะเพราะทรายรู้สึกว่าทราย3วันทรายก็เต็มที่แล้วอะทรายรู้สึกว่า ขนาดทรายแบบออกกำลังกายเคยคุมอาหารแบบนี้มาแล้วอะยิ่งถ้าใครที่ไม่เคยคุมอาหารเลยแล้วมาทำปุ๊บเนี่ยทรายคิดว่าร่างกายมันจะปรับตัวแบบกระทันหันเกินแล้วก็จะแบบมีความอ่อนเตือนคนที่อยากจะทำเนาะให้ดูแลร่างกายเรานิดนึงก่อนจะเริ่มทานไม่ควรทานแอลกอฮอล์ไม่ควรทานของที่ย่อยยากอะไรประมาณนี้นะคะก็ใครที่ชอบ challenge แบบนี้อยากทำตามก็ ทำตามกันได้เลยแล้วใครที่อยากรู้สูตรน้ำผักผลไม้ที่ทรายทำก็ลองคอมเมนต์กันไว้เดี๋ยวทรายถ้ามีโอกาสทรายก็จะมาทำสูตรให้ดูว่าแต่ละสูตรที่ทรายกินเนี่ยใส่ผักผลไม้อะไรประมาณเท่าไหร่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของทรายด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย